ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาส่งเปียโนซ่อมนะครับ ที่วังน้ำเขียวนะฮะ เปียโนตัวนี้จะเป็นเปียโนโบราณครับ นะครับ มาถึงผมก็ จะเริ่มขัดสายก่อนนะครับ เนี่ยมันจะมีหินขัดสายอยู่นะครับ สำหรับขัดสายเปียโนโดยเฉพาะอยู่ เนี่ยเราขัดไปเรื่อยๆฮะสายเป็นสนิมขัดสายขัดหมุดก่อนครับ ทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนครับ ก่อนจะประกอบเข้านะฮะ วันนี้ก็มาไกลสักหน่อยครับ วังน้ำเขียวอากาศกำลังดีนะครับผม ขัดไปเรื่อยๆครับ เนี่ยพอขัดเสร็จก็จะ ได้แล้วครับ สายก็จะขาวขึ้น แล้วก็ตัวหมุดนะฮะ หมุดก็จะเงาขึ้นกว่าเดิมครับ ใช่นี่ครับ หมุดนี้ขัดให้ใหม่นะครับ จะเงาเลย สีดำเงาแวบเลยครับ แล้วก็ประกอบเข้า แล้วก็จะดัด hammer ตัวไหนที่มันแบบเอียงซ้ายแล้วก็ดัดขวาฮะ เนี่ยอย่างตัวนี้ครับ มันไปทางขวาแล้วก็ดัดไปทางซ้ายนิดนึง เนี่ยครับ ก็จะได้อยู่ประมาณนี้ครับผมเป็นโนเก่าครับ แล้วเราก็จะเริ่มจูนเสียงแล้วนะฮะ แล้วก็จูนเสียงไปเรื่อยครับใช้เวลาในการจูนเสียงประมาณ เกือบ2 ชั่วโมงได้ครับตัวนี้ครับ เพราะว่าเอียงต่ำนะ ถ้าโบราณจูนจะไม่จูนต่ำนะฮะต่ำกว่ามาตรฐานอยู่นะครับ แต่ก็เล่นได้ฮะ ประมาณ 430 เฮิรตซ์ นี่เสร็จแล้ว ประกอบเข้าเรียบร้อยแล้วครับ สวยครับ ตัวนี้จะมีเชิงเทียนด้วยครับเชิงเทียนก็ยังไม่แกะครับ โอเค ขอบคุณครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม ขอบคุณครับ